สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ทุกวันอาทิตย์นะคะบ่ายสามโมงถึงสามโมงครึ่งค่ะ เราจะกลับมาเจอกันในรายการ Muse Shake เขย่าความคิดสะกิดความรู้ รายการที่จะทำให้ทุกการเรียนรู้สนุกกว่าที่คุณคิดค่ะ เป็นประจำนะคะ ทางช่อง ทรูปลูกปัญญาแห่งนี้ค่ะ และแน่นอนนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่ได้เจอกันตั้งสองสัปดาห์ คิดถึงคิดถึงค่ะหวานก็ต้องไปเตรียมเรื่องราวไปเตรียมงานมาให้คุณผู้ชมอย่างดีนะคะ เพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยได้สนุกสนานกับเรื่องราวในรายการของเราค่ะ และสัปดาห์นี้นะคะหวานจะพาคุณผู้ชมมาชมนิทรรศการที่มีชื่อเก๋มากๆ จะสนุกยังไงนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ
เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะตัวก็อยู่กับคุณบอลนะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่จะมาไขข้อข้องใจนะคะ ถึงรายละเอียดนะคะ ของนิทรรศการอย่าลืมฉันของเราในวันนี้นะคะ ว่าใครลืมใครลืมอะไรยังไงแล้วก็ลืมไว้ที่ไหนนะคะคุณบอลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับตัวครับ
อยากจะให้พูดถึงที่มานะคะของนิทรรศการอย่าลืมฉันในวันนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
ได้เลยครับ อย่าลืมฉันเป็นผลงานของน้องๆเยาวชน
ค่ะ
ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดโครงการที่ชื่อว่า Young Muse Project นะครับ Young Muse Project ก็เป็นกิจกรรมที่ให้นักพิพิธภัณฑ์รุ่นใหม่วัยรุ่นทั่วไปเนี่ยส่งโปรเจกต์ที่น่าสนใจแนวคิดการจัดนิทรรศการที่น่าสนใจเข้ามาประกวดกับทางมิวเซียมสยาม
อืม ค่ะ
ซึ่งผลงานที่ชื่อว่าอย่าลืมฉันนี้เนี่ยเป็นผลงานที่ได้รับคะแนนมากที่สุดจากคณะกรรมการนะครับ
อืม
ซึ่ง
ค่ะ
ในการคัดเลือกนั้นเนี่ยคณะกรรมการก็มีหลากหลายเหตุผลในการคัดเลือกนิทรรศการขึ้นมาครับผม
อืมทราบว่าครั้งนี้ไม่ได้จัดเป็นครั้งแรกด้วยจัดเป็นครั้งที่สี่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ ปีที่สี่ของเรานะครับ ก็มีนักพิพิธภัณฑ์รุ่นใหม่มาทำนิทรรศการให้มิวเซียมสยามตลอด สี่ ปีเลยนะครับ ก็ในปีที่สี่เนี่ยเนี่ยแนวคิดนิทรรศการอย่าลืมฉันเนี่ยที่ได้รับรางวัลชนะเลิศเนี่ยเป็นเพราะว่านิทรรศการชุดนี้เนี่ยมีจุดเด่นในเรื่องการนำเสนอเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของภูมิปัญญาไทยเอกลักษณ์ไทย
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็ความภาคภูมิใจของคนไทยนั่นเองครับ เอ๊ะหลายคนอาจจะงงว่าแล้วสิ่งเหล่านี้มันจะสะท้อนถึงความเป็นมิวเซียมสยามอย่างไร สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่มิวเซียมสยามนำมาเล่าผ่านนิทรรศการตัวหลักอยู่แล้วนะครับที่หลายๆท่านได้มีโอกาสมาชม
ใช่
น้องๆก็เลยจับเอาประเด็นสามเรื่องนี้เนี่ยมาประยุกต์ให้เข้ากับยุคปัจจุบันมากขึ้นเป็นนิทรรศการที่ชื่อว่าอย่าลืมฉันโดยเล่าผ่านตัวละครทั้งหมดสามเรื่องก็คือช้าง
อือฮึ อืม
มวยแล้วก็สมุนไพร
ค่ะ อือฮึ
นะครับเรียกได้ว่าการเปลี่ยนแปลงของสามอย่างนี้เนี่ยทำให้คนเข้าใจการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น
อืม
ครับผม
อันนี้ก็เป็นไอเดียเก๋ๆ ซึ่งตรงนี้เองด้วยหรือเปล่าคะคุณบอลที่ทำให้น้องๆเยาวชนกลุ่มนี้ค่ะ ได้รับการตัดสินให้ชนะการประกวดในครั้งนี้ จุดเด่นของเขา
ใช่แล้วครับก็ เรื่องประเด็นหลักก็คือว่าเนื้อหาที่น้องๆเขานำเสนอเนี่ยสอดคล้องกับเนื้อหาหลักของมิวเซียมสยามมันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตวัฒนธรรมและเทคโนโลยียกตัวอย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับช้างนะครับเมื่อก่อนช้างมีบทบาทในเรื่องของความสำคัญมากในยุคอดีตเป็นช้างศึกในยุคหนึ่งสุโขทัยกรุงศรีอยุธยาแต่เมื่อผ่านยุคศึกสงครามที่ไม่ต้องใช้ช้างแล้วมาสู่ยุคสงครามโลกครั้งที่สองบทบาทของช้างก็เปลี่ยนไป
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม
เป็นการใช้ช้างในการทำไม้ลากซุงใช่ไหมครับพอมีเทคโนโลยีปัจจัยต่างๆเข้ามาสภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไปมากขึ้นช้างก็เลยถูกลดบทบาทลงในปัจจุบันเราก็จะเห็นเพียงแค่เป็นช้างโชว์หรือว่าเป็นช้างที่ถ้าดูแบบไม่ค่อยดีนักในเมืองก็จะเห็นช้างมาเร่ร่อนถูกไหมครับตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยบทบาทของช้างเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงไปทำให้ความภาคภูมิใจเกียรติยศของช้างเนี่ยในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย
อืม อืม ค่ะ ใช่เยอะมาก
จึงได้ไม่เหมือนเดิมนะครับน้องๆเขาหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่าเขามองเห็นการเปลี่ยนแปลงและเข้าใจการเปลี่ยนแปลงแล้วก็สามารถนำเสนอจุดขายนี้ให้กับคณะกรรมการเห็นได้คณะกรรมการก็เลยตัดสินใจเลือกนิทรรศการชุดนี้ขึ้นมานั่นเอง
อืมแล้วก็ออกมาเป็นอย่าลืมฉันนะคะ
ครับ ใช่ครับไฮไลท์ของนิทรรศการนี้ถ้าพูดโดยรวมๆก็คือเป็นเรื่องของการลืมแล้วก็ละเลยนะครับภูมิปัญญาไทยเอกลักษณ์ของไทย
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือเป็นเรื่องของความภาคภูมิใจของไทยนั่นเองนะครับน้องๆเขาใช้แนวคิดรูปแบบการนำเสนอการเรียนรู้ในนิทรรศการเนี่ยเป็นรูปแบบการสืบสวนสอบสวนซึ่งเป็นการเรียนรู้ที่ใช้ความตื่นเต้นแล้วก็ความสนุกสนานคนที่เข้ามาทุกคนก็จะได้จำลองเป็นนักสืบเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปแบบไฮไลท์เนี่ยจึงเป็นจุดเด่นที่สำคัญของนิทรรศการนี้
อืม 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 เรียกว่าเป็นเรื่องของวิธีการนำเสนอในรูปแบบสืบสวนสอบสวนที่คนที่มาเนี่ยสนุกสนานแล้วก็เพลิดเพลินกับนิทรรศการนี้แน่นอน
ใช่ครับ
โหฟังแล้วแบบน่าสนใจแล้วก็อยากจะเข้าไปในนิทรรศการเข้าไปเล่นด้วยตัวเองเดี๋ยวนี้เลยนะคะคุณบอลหลายๆคนก็คงจะหายสงสัยไปแล้วนะคะว่าอย่าลืมฉันคืออะไรตกลงว่าใครลืมใครอะไรยังไงที่ไหนก็เป็นอย่างที่คุณบอลเล่านั่นเองก็ต้องขอขอบคุณคุณบอลมากนะคะ
ครับ ครับผม
สำหรับรายละเอียดเกี่ยวกับนิทรรศการในครั้งนี้นะคะแต่ก่อนที่ตัวจะเข้าไปเล่นในนิทรรศการเนี่ยนะคะเราได้รู้เกี่ยวกับคอนเซปต์ทั้งหมดจากเจ้าของโครงการแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราไปพบกับน้องๆเยาวชนนะคะที่เป็นเจ้าของไอเดียเจ๋งๆล้ำค่าในวันนี้กันพร้อมๆกันเลยค่ะ เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะ ตัวก็อยู่กับน้องแอลนะคะ หนึ่งในตัวแทนจากกลุ่มผู้ชนะการประกวด Young Muse Project ครั้งที่ สี่ ซึ่งก็เป็นเจ้าของนิทรรศการอย่าลืมฉันค่ะ น้องแอลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อยากให้แนะนำตัวให้ท่านผู้ชมรู้จักสักนิดนึงค่ะ
ครับก็เป็นตัวแทนจาก Young Muse Project ปีที่ สี่ ชื่ออรัน รมยานนท์เรียนอยู่ที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ภาควิชาสถาปัตยกรรมภายในที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังขึ้นปีที่ สี่ ครับ
โอ้โห แล้วเป็นไงตอนนี้นะคะ นิทรรศการของเราจากไอเดียเก๋ๆ ก็ออกมาเป็นรูปเป็นร่าง แล้วก็เปิดให้เข้าชมกันเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ
ต้องถามก่อนนิดนึงว่าโครงการนี้เนี่ยชนะการประกวดมา
ครับผม
ระหว่างที่เราได้ไป train ไปอบรม แล้วก็ไปได้รับความรู้จากนักวิชาการหรือผู้เชี่ยวชาญต่างๆเนี่ยเราได้อะไรจากโครงการ Young Muse Project ในครั้งนี้บ้างคะ
อืมครับก็เป็นโอกาสที่ดีมากครับสำหรับการได้ทำงานแบบเป็นครีเอทีฟแล้วก็ได้รู้จักการคิดคอนเซปต์ถ่ายทอดความคิดที่ดี แล้วก็นำไปสู่การพัฒนาและทำงานจริง
อือหือ
แบบนี้ก็เป็นโอกาสที่มิวเซียมสยามหยิบยื่นให้
โอ้โหแล้วว่า
<laughs> ครับ
โชคดีได้รับโอกาสนั้นไปเนาะทีนี้พูดถึงตัวนิทรรศการสักนิดนึงค่ะว่าเราได้ไอเดียหรือว่าแรงบันดาลใจยังไงบ้างคะสำหรับนิทรรศการอย่าลืมฉันในครั้งนี้
ครับผม ครับนิทรรศการอย่าลืมฉันมันเริ่มต้นมาจากตอนการประกวดที่เราเราเหมือนดูสื่อออนไลน์
อือหือ
Facebook หรือว่ากระทู้ในอินเทอร์เน็ตนะครับ
อืมว่าครั้งครั้งนี้มีธีมด้วยใช่ไหมเหมือนเขามีหัวข้อตอนที่เรา
ที่ ครับครับ มีครับ
ส่งเข้ามาประกวด
ตอนตอนนั้นหัวข้อการประกวดบอกว่า สองศูนย์สองศูนย์ มองเห็นอะไรในอนาคต
อืม
สำหรับประเทศไทยสยาม เราบอกว่าเราเราจากการที่เราสืบสื่อออนไลน์สื่อออนไลน์พวกนี้ครับเราเห็นกระทู้หนึ่งที่ของไทยเราเราพูดกันเองนะครับเป็นของไทยถูกต่างชาติเอาไปจดทะเบียนหรือว่าเอาไปใช้ประโยชน์
อืม
มันทำให้คนไทยหวงของมากเลยหวงหวงแบบพิมพ์ภาษาเลวร้าย <laughs> แต่ว่าคือจริงๆแล้วพอมานั่งสังเกตแล้วเออของพวกนี้ที่เราหวงเนี่ยเราเรารักและดูแลมันจริงๆหรือเปล่าเราได้ใช้ประโยชน์จากมันจริงๆหรือเปล่าหลายๆคนอ้างถึงเพลงพื้นบ้านแต่ว่าร้องไม่เป็นแล้วก็พอโดนจดทะเบียนก็โมโห
อืม อืมเอาคุณฉันไปทำไมอย่างงี้
ครับ <laughs> ในลักษณะนั้นครับก็นำไปสู่ความคิดที่ว่าเออเราอยากจะให้กระตุกความคิดคนไทยหน่อยว่าเอออย่าลืมอย่าลืมฉันนะอย่าลืมอะไรบางอย่างที่เป็นรากเหง้าหรือว่าภูมิปัญญาของเรา
อืม อืม
ครับ
เหมือนกับกระตุกต่อมละเลยของคนไทยนั่นแหละของของเราให้คนอื่นเขาเอาไปได้ยังไงอย่างนี้ใช่ไหม
นั่นแหละครับ <laughs> ครับผม
ทีนี้พอเข้าใจแล้วแหละคอนเซปต์หลักๆทีนี้เนี่ยอยากจะรู้ว่าหัวใจของนิทรรศการในครั้งนี้ค่ะว่าเป็นยังไงบ้างอยากจะฝากหรืออะไรยังไงไหมเกี่ยวกับเยาวชนคนไทยที่ได้มาชมนิทรรศการคนทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับก็เป็นเป็นนิทรรศการที่แปลกใหม่ก็คือวิธีการนำเสนอมันจะไม่ปกติเราจะเป็นนักสืบกันแล้วก็วิธีการเล่นแต่ละห้องก็จะมีอะไรมากกว่าแค่การยืนอ่านมันจะมี interactive
อืม อื ม
แล้วก็ สิ่งที่สิ่งสำคัญที่เราจะฝากไว้ให้กับคนไทยคือ เรากำลังละเลยอะไรไปหรือเปล่า
อืม
อยากให้คนไทยดูนิทรรศการนี้แล้วออกไปนั่งคิดว่าเอ้ยเราลืมอะไรไปหรือเปล่า
อืม
เราอยากมีอะไรที่เราอยากจะรักษาไหม
อืม
ครับผม
แล้วก็ให้ช่วยกันรักษาสืบต่อไปเนอะยังไงก็
ใช่ครับ
มาชมกันได้นะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องแอลมากเลยเรียกได้ว่าเป็นเยาวชนที่น่าภูมิใจมากเลยนะคะ สามารถที่จะถ่ายทอดเรื่องราวของภูมิปัญญาความภูมิใจของความเป็นไทยออกมาในรูปแบบแง่มุมที่แปลกใหม่แล้วก็น่าสนใจนะคะยังไงก็ขอให้สร้างสรรค์นิทรรศการดีๆอย่างนี้ต่อไปเนอะขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
แล้วสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาชมนิทรรศการนะคะก็มาชมกันได้เลยนะคะจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะคะตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนะคะและที่สำคัญไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดค่ะชมฟรีตลอดทั้งวันเลยนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงนะคะเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยกระตั้วขอเตรียมตัวก่อนนะคะที่จะไปเป็นนักสืบนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาตามไปดูกันนะคะว่าตัวจะสามารถที่จะสืบสวนสอบสวนแล้วก็ไขคดีปริศนาต่างๆที่อยู่ในนิทรรศการนี้สำเร็จหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวไปติดตามชมกันค่ะ
อ่าสนุกใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชมค่ะยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะหวานขอยกยอดไปเป็นคราวหน้าก่อนค่ะเพราะว่าตอนนี้อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยนะคะพักชมสิ่งที่น่าสนใจแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะกลับมาสนุกกันต่อกับกิจกรรม Muse Pass ค่ะวันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์ศิริราชนะคะแล้วก็ไปรษณียาคารสนุกมากๆห้ามพลาดนะคะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Muse Check เขย่าความคิดสะกิดความรู้ค่ะ รายการที่จะทำให้ทุกการเรียนรู้สนุกกว่าที่คุณคิดค่ะ วันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเราจะไปเที่ยวกันโดยใช้นี่เลยค่ะ Muse Pass เที่ยวให้รู้ดูให้คุ้มนะคะ บัตรเดียวนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เที่ยวได้ฟรี ยี่สิบ พิพิธภัณฑ์เลยค่ะ แล้ววันนี้กิจกรรมของเราที่พิพิธภัณฑ์ศิริราชนะคะ แล้วก็ไปรษณียาคารจะสนุกขนาดไหนไปเที่ยวกันเลยค่ะ สำหรับพิพิธภัณฑ์ศิริราชพิมุขสถานแห่งนี้นะคะ จะเป็นสถานที่ที่นำเสนอเรื่องราวที่ทรงคุณค่าอย่างยิ่งทางประวัติศาสตร์ ของพื้นที่บริเวณบางกอกน้อยคลองวังหลัง ตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีสืบเนื่องมาจนปัจจุบันค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ยังจัดแสดงประวัติของศิริราชประวัติศาสตร์การแพทย์ไทย การสร้างทางรถไฟสายใต้ และวิถีชีวิตชุมชนบางกอกน้อย โดยใช้เทคนิคการนำเสนออย่างทันสมัยนั่นเองค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้นะคะหวานก็พาคุณผู้ชมมาถึงที่ศิริราชพิมุขสถานเรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่เลยที่อยู่ในมือของหวานก็คือ Muse Pass ค่ะ ที่หวานบอกคุณผู้ชมไปเมื่อกี้นะคะว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เที่ยวได้ฟรี ยี่สิบ พิพิธภัณฑ์ค่ะ และที่นี่ก็เป็นหนึ่งในสถานที่ที่อยู่ใน Muse Pass ของเรานะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีความสวยงามมากๆค่ะ เดิมทีสถานที่แห่งนี้นะคะ เป็นสถานีรถไฟสายใต้แห่งแรกของประเทศไทยเลยค่ะ สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะคะ แต่ตอนนี้ก็ถูกนำมาปรับปรุงค่ะ ให้เป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ บอกเล่าความเป็นมาของพื้นที่แห่งนี้ และของโรงพยาบาลศิริราช ซึ่งน่าสนใจมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเดินเที่ยวให้ทั่วเลยค่ะ ตามมาเลย คุณผู้ชมค่ะ และภายในห้องสิริสารประภาสแห่งนี้นะคะ ก็จะเป็นการจำลองห้องสมุดของนักศึกษาแพทย์ของศิริราชในสมัยก่อนนะคะ รวมถึงจะมีการฉายวิดีทัศน์ เป็นเรื่องราวที่มาที่ไปของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ด้วยค่ะ ซึ่งมีความยาวนานต่อเนื่องของพื้นที่แห่งนี้นะคะ มาตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีมาจนถึงปัจจุบันเลยล่ะค่ะ
บริเวณซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงพยาบาลศิริราชในปัจจุบัน มีความสำคัญมาแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา ต่อเนื่องถึงกรุงธนบุรีและรัตนโกสินทร์
คุณผู้ชมค่ะ ห้องนี้นะคะ ชื่อห้องว่าศิริราชขัตติยพิมานค่ะ เป็นเรื่องราวจุดกำเนิดของโรงพยาบาลศิริราชนะคะ ซึ่งก่อตั้งโดยรัชกาลที่ห้าของเราค่ะ ชื่อของโรงพยาบาลเนี่ยนะคะ ก็มาจากพระนามของพระองค์เจ้าศิริราชกกุฏภัณฑ์พระโอรสของท่านนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ด้านหลังของหวานนะคะ จะเป็นเหล่าพระแสงศาสตราวุธค่ะ ของกรมพระราชวังบวรสถานพิมุขนะคะ ซึ่งด้านหลังเนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะ เป็นของจริงทั้งหมดนะคะ ซึ่งได้มาจาก ต้นตระกูลของท่านนะคะ สืบต่อกันลงมาค่ะ เพื่อให้คนรุ่นหลังอย่างเรานะคะ ได้ดูได้ชมกันค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องที่จัดแสดงสิ่งของต่างๆนะคะ ที่ได้จากงานพระเมรุของสมเด็จเจ้าฟ้าสิริราชกกุฏภัณฑ์นะคะ ก็จะมีรูปแล้วก็มีของเต็มเลยเดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเห็นหวานแต่งตัวเต็มยศเลยนะมีทั้งถุงมือมีทั้งหน้ากากแล้วก็มีคนไข้นะคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เรานะคะได้ลองฝึกเป็นหมออุปกรณ์ที่อยู่ข้างหน้าของเราเนี่ยนะคะเป็นอุปกรณ์จริงจากโรงพยาบาลศิริราชนะคะแต่ว่าหมดอายุการใช้งานแล้วเตรียมตัวเลยนะ คนไข้รายนี้ผ่าตัดขานะคะ เพื่อนๆค่ะเพื่อนๆจำได้ไหมคะว่าสมัยก่อนเนี่ยนะคะก่อนที่เราจะมีการติดต่อกันทาง Facebook อีเมลนะคะหรือว่า ไลน์ WhatsApp อะไรต่างๆมากมายเหมือนที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนี้เราจะติดต่อกับคนที่อยู่ห่างไกลจากเราเนี่ยได้ยังไงไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะมีวิธีเดียวเท่านั้นก็คือการส่งจดหมายหากันนั่นเองค่ะแต่เดี๋ยวนี้นะคะการส่งจดหมายหากันเนี่ยเป็นเรื่องที่หลายๆคนได้ลืมหรือว่าไม่ได้ทำไปแล้วนะคะแต่จริงๆมันคลาสสิกมากเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่ากว่าที่เราเนี่ยจะเขียนจดหมายลงไปปิดซองนะคะแล้วก็ไปหยอดลงตู้รอเมื่อไหร่จดหมายจะถูกส่งกลับมาหาเรานะคะมันเป็นอะไรที่เป็นความรู้สึกที่คลาสสิกมากๆแต่ปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ทำแล้วนะคะเพราะว่าเทคโนโลยีของเราเนี่ยถูกพัฒนาให้ก้าวไกลแล้วก็มีอะไรใหม่ๆมาให้เราได้อัปเดตกันทุกวันนะคะเดี๋ยวนี้อย่าว่าแต่ติดต่อคนที่อยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศเลยนะคะเดี๋ยวนี้เราสามารถสื่อสารกับคนที่อยู่นอกโลกได้แล้วด้วยซ้ำไปค่ะทำให้เรื่องราวของการเขียนจดหมายหรือว่าไปรษณีย์ต่างๆเนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่หลายคนลืมค่ะแล้ววันนี้นะคะหวานพาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่ที่ไปรษณียาคารค่ะซึ่งถือว่าเป็นอนุสรณ์สถานนะคะของการเริ่มต้นกิจการไปรษณีย์ครั้งแรกในประเทศไทยค่ะ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะเป็นอาคารที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ค่ะหลังจากตัวอาคารเดิมถูกรื้อนะคะเพื่อสร้างสะพานคอนกรีตที่มีชื่อว่าสะพานพระปกเกล้าจนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง กรมทางหลวงชนบทได้อนุญาตให้บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดเข้ามาใช้ประโยชน์อาคารจำลองหลังนี้เป็นพิพิธภัณฑ์การสื่อสารไปรษณีย์ค่ะ สงสัยไหมคะคุณผู้ชมว่านาฬิกาทำไมใหญ่อย่างเงี้ยโอ้โหใหญ่มากๆเลยนะคะทำไมถึงใหญ่ขนาดนี้ทราบไหมคะเพราะว่านาฬิกาเรือนนี้นะคะถือว่าเป็นของเก่าของดั้งเดิมที่มากับตึกไปรษณียาคารหลังนี้นะคะปกติเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านบนค่ะแต่ว่าไม่มีการปรับปรุงตึกนะคะก็เลยยกลงมาข้างล่างรวมถึงมีกลไกต่างๆให้เราได้ชมด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ติดมากับตึกเป็นของคลาสสิกอย่างหนึ่งของอาคารหลังนี้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ถ้าหากคุณผู้ชมนะคะมาเดินเล่นที่อาคารไปรษณียาคารแห่งนี้เนี่ยแล้วเกิดความรู้สึกอิน อยากจะส่งจดหมายนะคะ หาคนที่คุณรักหรือว่าบางคนอาจจะส่งกลับมาหาตัวเองเพื่อเป็นที่ระลึกเนี่ยนะคะ ก็สามารถทำได้ค่ะ เพราะว่าที่บริเวณชั้นหนึ่งของอาคารหลังนี้นะคะ เขาก็จะมีไปรษณีย์ค่ะ ให้เราได้ซื้อหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นไปรษณียบัตรตัวจดหมายเองหรือว่าสแตมป์ต่างๆนะคะ เขาก็มีจำหน่ายอย่างเช่นกันค่ะ แต่บอกไว้ก่อนนะคะว่าไม่ได้จะมาวันไหนก็ได้ เขาเปิดแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์เท่านั้น เช็คเวลากันให้ดีนะคะ และอย่าลืมนะคะสำหรับ Muse Pass ค่ะอันนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะคุณผู้ชม เพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ เที่ยวได้ฟรี ยี่สิบ museum ซึ่งแต่ละที่เนี่ยอยากจะบอกเลยว่า museum อาจจะฟังดูแบบโหจะสนุกได้ยังไง แต่สนุกจริงๆนะหวานรับประกันเลยนะคะ คุณจะได้ความรู้และความสนุกอีกมากมายจากการเที่ยว museum ค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวตอนนี้พักสักครู่หนึ่งก่อน เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาอัปเดตกิจกรรมดีๆกันต่อค่ะ และแน่นอนนะคะคุณผู้ชมค่ะในช่วงที่ สาม แบบนี้ค่ะว่าก็ต้องเตรียมเรื่องราวกิจกรรมดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม Museum Family กิจกรรม Muse Pass นะคะ หรือว่าเรื่องราวต่างๆของ Museum สยาม มาฝากคุณผู้ชมกันเป็นประจำเช่นเคยค่ะ อยากรู้จังเลยว่าสัปดาห์นี้เขาจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ มีนิทรรศการดีๆมาฝากกันอีกแล้วค่ะ ขอเชิญทุกคนนะคะ เข้าชมนิทรรศการอย่าลืมฉันค่ะ ซึ่งเป็นนิทรรศการเชิงสืบสวน ที่ชวนทุกคนมาร่วมกันตั้งคำถามแล้วก็หาคำตอบ ที่ทำให้สมุนไพรไทย ช้างไทย และมวยไทยกำลังจะถูกลืม จนอาจไม่เหลือความทรงจำไว้ให้คนรุ่นใหม่ได้ภาคภูมิใจ ในมรดกของชาติไทยอีกต่อไปค่ะ สิ่งใดกำลังจะถูกลืม และอะไรที่เป็นต้นเหตุแห่งการละเลยในครั้งนี้ ที่คนไทยอย่างเราจะต้องจดจำค่ะมาร่วมกันหาคำตอบได้เลยนะคะ ในนิทรรศการอย่าลืมฉัน ตั้งแต่วันที่ สาม มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาไปจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกา ณ มิวเซียมสยาม ท่าเตียน กรุงเทพมหานครค่ะ โทรศัพท์ไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ สอง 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 ห้า สอง เจ็ด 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 ต่อ หนึ่ง สอง สาม นิทรรศการดีๆแบบนี้ไม่ควรพลาดนะคะ มาถึงกิจกรรมสุดท้ายนะคะกับ Muse Pass บัตรเดียวเที่ยวฟรี ยี่สิบ พิพิธภัณฑ์ค่ะ สนุกเพลินกับเทศกาลเที่ยวพิพิธภัณฑ์และแหล่งเรียนรู้ทั่วไทย จ่ายครั้งเดียว หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เที่ยว ยี่สิบ พิพิธภัณฑ์ค่ะ พร้อมร่วมกิจกรรมและส่วนลดอื่นๆอีกมากมาย เพื่อนๆที่สนใจนะคะ สามารถซื้อบัตร Muse Pass กันได้จากทุกพิพิธภัณฑ์ที่เข้าร่วมโครงการเลยค่ะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บัตรมีอายุตั้งแต่วันที่เริ่มจำหน่าย ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เท่านั้น โอ้โห กิจกรรมของเขาเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะคะ อย่างที่หวานย้ำเป็นประจำค่ะว่าถ้าชอบกิจกรรมไหนไปจอยได้เลยนะคะ เพราะว่าสนุกแล้วก็ได้ความรู้อย่างแน่นอนค่ะ แต่วันนี้นะคะหมดเวลาของรายการ Muse Shake แล้วค่ะ กลับมาเจอกันได้ใหม่นะคะ ทุกอาทิตย์บ่ายสามโมงถึงสามโมงครึ่งทางช่อง ทรูปลูกปัญญาแห่งนี้ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ขอเวลาเลือกดูหนังสือก่อนนะ เยอะมากเลย สัปดาห์นี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ